สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหมียวค่ะ
น้ำค่ะ
วันนี้เรามาพบกันในครั้งแรกนะคะ กับในช่องทางของ YouTube นะคะ แสดงว่าวันนี้เรามามีเรื่องราวดีๆมาฝากใช่ไหมคะน้องน้ำ
ใช่แล้วค่ะพี่เหมียวมาพบกับเราในโอกาสพิเศษแบบนี้นะคะ และมาเจอเจอกับเราสองคนแบบนี้ต้องมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันแน่นอนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเล
ไปเลยค่ะ
ย
จริงๆแล้วนะคะ ทางต้นคลิปของเราเนาะก็ได้แอบเฉลยไปนะคะ น้องน้ำว่าข่าวดีของเราคืออะไร
ใช่แล้วค่ะพี่เหมียวแต่น้ำอยากจะบอกคุณผู้ชมชัดๆนะคะ ว่าข่าวดีของเราวันนี้ก็คือ
ทาง Yamaha นะคะเขามีโครงการ Yamaha five Year Warranty นะคะ ก็คือการให้สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าออกรถ Yamaha ทุกรุ่นนะคะ ที่ไม่เกิน ห้าร้อย ซีซีนะ ที่ทำการลงทะเบียนรับประกันคุณภาพสินค้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นต้นไปจะได้รับการรับประกันทุกชิ้นส่วนเป็นเวลา ห้า ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะไหนถึงก่อนกันนะจ๊ะน้องน้ำ
อุ๊ยพี่เหมียวจริงปะเนี่ยเริ่มอยากดูแล้วสิว่ามีรถรุ่นไหนบ้างที่อยู่ในการรับประกันนะคะ
อยากรู้ใช่ไหมคะ ขึ้นหลัง ขึ้นหลังรถตามพี่มาเลย ไปเลยค่ะ วื้น
เงื่อนไขการรับประกัน ข้อแรก รับประกันรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าทุกรุ่นที่เครื่องยนต์ต่ำกว่า ห้าร้อย ซีซี โดยเป็นรถที่ลงทะเบียนรับประกันคุณภาพสินค้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าหกสาม เป็นต้นไป ข้อ สอง รับประกันทุกชิ้นส่วน ยกเว้นอะไหล่สึกหรอตามอายุการใช้งานอันได้แก่ ลูกสูบ เสื้อสูบ น้ำมันเครื่อง สายไมล์ ประเก็นต่างๆ ส่วนข้อ สาม ต้องนำรถจักรยานยนต์เข้าตรวจเช็คตามระยะทาง หรือระยะเวลาที่กำหนดในคู่มือผู้ใช้รถ โดยสามารถเข้ารับบริการได้ที่ศูนย์บริการยามาฮ่าทั่วประเทศเลยนะคะ ทางร้านจะลงทะเบียนรับประกันคุณภาพสินค้าให้กับลูกค้า โดยลูกค้าจะได้รับสมุดการรับประกัน และสามารถตรวจสอบสิทธิการลงทะเบียนรับประกันคุณภาพจากเว็บไซต์ยามาฮ่าที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือสแกน คิว อาร์ Code จากรูปที่ขึ้นอยู่ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ทางยามาฮ่าของเรายังยกระดับมาตรฐานสู่การบริการระดับโปรแคร์ อย่างโครงการ Roadside Service ซึ่งจะให้บริการหลังการขายเพื่อเพิ่มความมั่นใจตลอดการเดินทางของผู้ขับขี่ โดยจะมาในคอนเซปต์มากกว่าด้วยความอุ่นใจ บริการคุณทุกช่วงเวลาฉุกเฉิน ในกรณีที่รถเกิดปัญหาฉุกเฉินไม่สามารถขับขี่ต่อได้ ลูกค้ายามาฮ่าทุกคันจะได้รับสิทธิการบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่จำกัดจำนวนครั้ง ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรค่ะ
เป็นไงคะกับสิทธิพิเศษทาง Yamaha ที่จัดให้เต็มรูปแบบขนาดนี้ค่ะน้องน้ำ
โอ้โห พี่เหมียวจัดมาเต็มขนาดนี้นะ หนูต้องรีบไปหาซื้อสักคันแล้วล่ะค่ะ
อืมจะซื้อรถใช่ไหมคะน้องน้ำเดี๋ยวพี่เหมียวแนะนำเนาะก็จะเป็นร้าน Kongpattana เจริญยนต์เลยนะคะทางร้านบริการดีเยี่ยมเลยค่ะ
จริงค่ะพี่เหมียวร้านเรานะ บริการขายก็ดีเยี่ยมแถมหลังบริการขายยังดีเยี่ยมเหมือนเดิมแถมมีโปรโมชั่นนะคะจัดหนักจัดเต็มให้ตลอดอีกใครไม่มาซื้อรถที่ร้านเรานะ ถือว่าพลาดมากๆเลย
ค่ะยังไงฝากร้าน Kongpattana เจริญยนต์ไว้ด้วยนะคะโดยคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราสองคนได้ในช่องทาง Facebook เพจร้าน Kongpattana เจริญยนต์นะคะหรือจะสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทาง Yamaha ด้วยนะคะ ที่มอบสิทธิประโยชน์ดีๆ แบบนี้ให้กับลูกค้าค่ะ
ค่ะใช่ค่ะน้องน้ำแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วเนาะหวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้มาพบปะกันอีกรอบนะคะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย